สวัสดี นะเพื่อนตกปลาพบกับเราครับ ช่อง เดอะฟิชชิ่ง คนรักปลา ไม่อยากบอกเลยว่ามากับใคร มากับเฮียคร
สวัสดีครับ
ับ เป้าหมายในการมาครั้งนี้
ปลาม้าครับ
เฮียมาตามหาปลาอะไร
ปลาม้าครับปลาม้าตามล่ามานานแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะอยู่
ว่าจะเป็นยังไง
ครับอยู่ที่แพไทยภักดีนะครับ
แผ่มุงจาก
แพมุงจากนี่แพมุงจาก เราไม่ได้มาแพนี้กันประมาณ1 ปีนะเฮียเนาะ
ใช่ใช่
ปีหนึ่งนะมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งอะที่ได้สวาย39ตัวนะ คลิปนั้นแล้วเราก็ไม่ได้มากันอีกเลยครับนะ วันนี้ก็มีเต็มกันทุกแพนะมีแพธงชาตินะ มีทุกแพ มีแพลำแพนครับดูเต็มกันทุกแพนะ เป็นเพื่อนอยู่ตกปลาด้วยกัน วันนี้น้ำแดงนะ
น้ำไหลครับไม่ใช่น้ำเดินน้ำเดินผู้หญิง
น้ำแดง
อ๋อ
<laughs> สำหรับนะท่านใดที่มาแล้วยังไม่ได้ปลานะนี่ผมแนะนำนี่ข้างๆเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้เฮียเนี่ยเฮียปลากดปลากด
ปรากฏหรือปลา
กดกดกด
ตะเพียน
โอ้เนี่ย2 ขั้นพอตีขึ้นเกาะเลยนะ เอาอันนี้ก็กินอีก โอ้เดี๋ยว
ดูซ้ายครับตะเพียนครับ
โอ้โหดูตะเพียนไซส์ดูไซส์ดูไซส์เนี่ย ตกง่ายครับแบบง่ายๆเลยครับนะดูโอ้โหนะ ง่ายมาก ตีเป็นกินตีเป็นกินเลยครับนะตอนนี้ปลาเยอะมากนะที่เกาะเนี่ยโอ้นี่ก็กินอีกแกผมวัดไม่ได้ผมจับกล้องอยู่ เหมือนเดิมวัดไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เราจะอยู่ที่นี่กัน1 คืนนะ มาหาที่นี่1วัน 1คืน
นั่นกินแล้วคันนี้
ไหน
นี่เด้งดึงดึงดึงเนี่ย
โอ้
รอปลาใหญ่มาช่วยปลาเล็กที่ติดเบ็ดอีกที
ลงเบ็ดเสร็จแล้ว
แต่ยังรอปลาม้าอยู่ครับ
ยังรอปลาม้าอยู่ ไซส์สัก10 บวกเงี้ย
<laughs> สงสัยจะรออีกนาน
เฮียคันเบ็ดเท่าไหร่
169
169 บาทนะดูนะเนี่ยปั้นตะกร้อลำเนี่ยตีข้างแพเลยนะไม่ต้องคิดมาก ตีแค่เนี้ย ดู ถือคันรอเลยกินคามือเลยผมบอกเลย นะใครที่ตกไม่เป็นหรือว่ายังไงดูไม่ต้องใช้ตะกร้อตะข่ายนะผมบอกนะก่อนนะที่มา
ดูคัน
อ่ะกินแล้วเนี่ยนะเห็นไหม
นี่กินแล้ว
ตีได้เลยนี่กินแล้วนะดู ไม่วัดครับปลาเล็ก นี่ตะเพียนกินทั่วไปหมดเลยเยอะมากปลา นะ สนุกได้เลยมันมือแน่ถ้าตะเพียนนะทั้งวันแหละ ดูนี่ปลาทูเลยนะดู เบ็ด2ตัวไม่ต้องใช้ตะกร้อตะข่ายนะครับนะเนี่ย โอ้โห ทางเนี้ยนะมีให้กินมีให้ตกทั้งวันแหละ ปลาตัวสวยมากเลย เดี๋ยวมาตามลุ้นปลาใหญ่กันครับ4แพของเขื่อนกระเสียวเนี่ย แพไทยภักดีเนี่ยกินทุกแพครับนะ ที่เกาะนะทั้งปลานิลใหญ่ มาแล้วนะมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลูกปลาใช่ปะ
กล้องดิกล้อง
นี่ ปลาอะไรเอ่ยกล้องยังไม่นี่เลย มันมีเชือกนะตรงนั้นน่ะเฮีย
เอากันนี้ขึ้นดิ
ผม อะไร
เนี่ย
ไม่ได้ เนี่ยนะ
เอาขึ้นเลยเนี่ย น่าจะติดแล้วมั้ง
โอ้ยมือก็ เฮียเล่นอยู่นะครับ มือก็ เดี๋ยวเก็บช่วยเก็บสายก่อนตอนนี้ สั่นๆหน่อย มาแล้วครับนะ มาข้ามมาปะล่ะข้ามไหมอ่ะ
ไม่ข้าม
อันนี้ไม่ใช่เดอะฟิชชิ่งนะครับ อันนี้เดอะนักกิ๊กครับ
เดอะกิ๊กครับ มาเว้ย
มาครับปลาอะไรเอ่ย เฮียก็ถอยหลังมาให้ผมลงไปตักบ้างสิครับ ยังไม่เห็นหน้าเลย อะไรเอ่ย กดดันแล้ว โอ้
ยาย
มาแล้วนะไอ้มาครับ ประสบความสำเร็จแล้ว โอ้ย สุดยอดจริงๆเลย มาแล้วประสบความสำเร็จแล้วครับนะ ให้สัมภาษณ์นะหน่อยดิ ไซส์นี้น่าจะมาสัก3 โลนะ สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับนะจริงเลยเล่นนานมากเลย สวยงามครับผม
นะ ตะเพียนไซส์สวิงอ่ะ
โอ้โห ดู ดิ
โอ้โห
โคตรเพียรนะ
ติดต่อ ติดหิน ไม่เลย
ตะเพียนมีทั้งวันครับนะ มีเยอะมากตะเพียนอะ มาที่นี่ปั้นลูกเล็กๆพอแล้วนะไม่ปั้นเยอะใหญ่
เรื่อง
เปลือง เบ็ดกำลังพันเลย
ฮะ สวิงไหม
ไม่ต้อง
ปลาอะไรตะเพียน
ตะเพียน โอ้โหนะ
โอ้โห
มีให้ตกทั้งวันไซส์เนี้ยนะ เมื่อกี้เห็นเฮียแล้วใช่ไหม เข้ากล้องด้วย วัดอะไรก็ครับเฮียวัดอะไรทันกันจีน
เอาขวด ไปกันแล้วมั้ง
เข้ากล้อง เนี่ยนะดู มีให้ตกทั้งวันอย่างเงี้ยนะถ้าไม่ขี้เกียจอะ ไซส์เนี้ย
กี่คันอ่ะ ไอ้นินแล้วไอ้เพียนใหญ่เว้ย
โอ้ยตีปุ๊บเลยอ่ะ ใหญ่อะเนี่ย นี่ ถ้าขยันนะ มีทั้งวันอย่างเงี้ย จริงถ้าขยันตีนะ ไม่ต้องใช้ตะกร้อตะข่ายเลย เยอะ นี่นะดู ปั้นเล็กๆพอเนี่ยแค่นี้ลูกมะนาว ไม่ปั้นเยอะ มาครับนะทับทิม อุ้ย ทับทิมใหญ่ครับนะ หน้าซ้ายครับกินหน้าซ้ายอย่างเดียวครับแล้วนะผมบอกก่อนเลยกินแต่หน้าซ้ายนะ ซ้ายล้วนๆ ซ้ายทั้งแถบอะ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นครับ
ดีใจด้วย
นี่คนทำเพจมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
อันนี้กรรมการใหญ่ครับ เดี๋ยวไปหาผบ.ทบ.ที่บ้านก่อน โอ้ยวิวสวยมาก
มามีเดินไหม
ดู
ก็อยู่สองคนไม่รู้จะคุยอะไรก็แซวไปแซวมาเงี้ย
บรรยากาศ วันนี้ยังแห้วอยู่ครับ แต่ปลาที่ได้ทุกตัวผมเป็นคนตักนะครับ
ปลาอะไรบ้างปลาอะไรบ้าง
พี่ตีมา วันนี้ได้ เรามาตามปลาม้ากันนะ
อย่าผมยกขึ้นมาตวงมันนี่นะ ผมดูเลยมันเกี่ยวลึกไงยกขึ้นมาเลยมันเห็นนี้
ปลาม้าทับทิมปลานิล
เบาะสวิง ยังอยู่นี้เลย
คือ
เดินหาสวิงอยู่ผมยกขึ้นเลย
ต้องบอกน้าๆก่อนนะปลาที่ได้นี่คือผมตัก ประมาณ 99% นะ ยกเว้นตะเพียนไม่ตักนะ แต่ถ้าใครจะมาตกปลาตะเพียนนะผมบอกได้เลยทุกแพ
แพไทยภักดีนะครับ
ครับแพไทยภักดีเนี่ยที่อยู่ที่เกาะเนี่ยกินทุกแพเอ้าวิ นินนะเนี่ยนินนะเนี่ยถ้าเป็นตะเพียนไม่ได้นะ โอ้โหไม่ได้โอ้โหกดขนาดนี้ต้องนินอยู่แล้ว
เบียร์นะวิ่งมาเลยเนี่ย
โอ้โหเนี่ยกลายเป็นปลาตะเพียนเฉยเลย ก็ปลานินกินนะเนี่ย
ผิดเลยนะผิดเลย
ปลาดึง
คันนี้แหละ
ยังไม่โดนเนี่ย โดนแค่เดือนเดียว
เดือน
ดึงแค่เดือนเดียว
เฮ้ย เอาแล้วนะ
โอ้ยัง ไม่รู้นะ เอาไง
นะ
เอาไง
กดเท่าแขน
กดทับแขน
ฮะ กดเท่าแขน
ไม่รู้ คันไม่งอเลยอ่ะ
ไม่หรือไม่ก็ฉลาด <laughs> ผมเดาพี่ตีแล้ว กดเท่าแขนหรือไม่ก็ฉลาด
อ๋อ
ดูนะ
พี่บัมไม่ได้เปิดสาธารณะครับพี่บัมเปิดเฉพาะเพื่อน ต้องตั้งค่า
อ๋อ
มันมีตัวนี้นะเนี่ย
สาธารณะด้วยครับ
นะ
เดี๋ยวดู
แล้ว
ตีมาอย่าง
กดเท่าแขนหรือไม่ก็ฉลาด
โอ้โห
สวายครับโอ้โหไซส์7ไซส์8สวายนะครับนะ
7-8 ตัวโล
7-8 ตัวโลนะ
ซุปเปอร์ดอง
แสดงอย่างเงี้ยกินนานแล้ว
ไม่แล้วขุนเดชบอกโอ้โห
ไซส์ 10
ถวายขึ้น รอบแพ
มาแล้วครับท่านนะ
อะไรเนี่ยครีมหรืออะไรนะครับ
ไม่มันมีผ้าอยู่นะบัม
อ่ะ ให้ไวเลยจะกินอีกปลาละไซส์เนี้ย
โอ้โหแม่ง
เดี๋ยวผมดูก่อนมันคงขึ้นไง
แดกยัน
ผมว่ามันคงกินนานแล้วแต่มันลากตะกั่วไม่ไหว
เออ เนี่ยไอ้นะไอ้
ปล่อยแล้วนะครับ
อะไรนะ ผม
นินทุเพียน
โอ้โห กู
ไอตัวที่ปล่อยไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ผมไอ้หากู พอโยนแล้วลืมบอกมัน
ดู
ไม่ต้องกลับมากินอีก
ลูกสวายนะครับ มา เดี๋ยวเราก็ทำ ปล่อยครับนะอย่างเงี้ย
แล้วปล่อยไว้เป็นปลาเกม
ครับ มันต้องเป็นปลาสวายสิ
อ๋อครับ
เฮ้ยผมปล่อยปากกาไปด้วยนะเห็นเปล่า
มาเจ๊
นี่ของระบัง
มา
โอ้โห เฮียวัดยังไงอยู่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
กลืนเลย
ไอ้คือไม่กลืนอยู่ที่คนวัดด้วยเหรอ วัดช้าใช่ไหม
จะโทรกลับเลยอ่ะนะ โหลครับ ครับเบอร์ไก่ป่ะครับ
น้าตีอะไรวะขนมปังลำเหรอ
ครับ
ดีอย่างนี้ มีคนขึ้นมาก็จะถามว่าพวกกันหรือเปล่า เออเป็นแบบนี้นะ
นึกถึงเหยื่อ 4G ที่เป่งเลย มานี่
โทรมา ก็เลยโทรมาถามว่าใช่พวกกันไหม
นี่ครับนะ ปล่อยนะครับ
มีด
ปลาอะไร เดี๋ยวสิครับใจเย็นดิ เดี๋ยวสิ
จะหลุดแล้ว
หลุดไปแล้ว
หลุดมาแล้ว
อืม
หลุดเข้ากระชังแล้วนะ
อืม
มาสองมาน้อย แสงยามเช้าแล้วนะ เมื่อคืนได้ปรากฏ ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาอะไรนะ สวายน้อย เกี่ยวลูกปลาคาร์ฟตีปลาม้านะครับนะดู
บะมาปากรายครับ
ปลาม้าปลากายได้ทุกปลาไหนดูเกี่ยวยังไงเฮียสอนเขาหน่อยดินี่นะ นี่ครับ ข้างหลังเลย
โคนหางย้ายถึงกระดูกครับ ลงไปแตกลงไปแตกให้มันเหนียวเหนียวหน่อย
สั่งไว้แล้ว2 โล ครับนะมาเรื่อยๆตะกร้อนะ ก็วิ่งเฮียตะกร้อตาย ผมวัดไม่ค่อยทันเฮียครับ เดี๋ยวก็ซื้อมามั่ง 1,500 ฟุตอะ ติดกระเป๋าไว้เลย
ไม่วัดก็หมด ไม่วัดก็หมด ปลามจะขึ้นไปเหนือน้ำออกไปวางไข่หรือเปล่า ตรงนั้นหมายปลานินนั่นน่ะปลานินมาทับทิมนะ
ไหน
ตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
ถ้าไม่ได้นี่โอ้โหตายเลย เสียดายหมายมากเลย โคตรร้อนเลยอ่ะ กินกระจาย เฮ้ยสวิงไหม
เพี้ยนดิ
ไหลสวยครับ
นี่นะ กำลังจับกล้องพอดีเลย ของเฮียไม่ต้องจับแล้วกล้องอ่ะ ของตะเฮียเขาไม่สู้แล้ว ไม่สู้ตะเพียนแล้ว
ยังกำลัง หาปลาใหญ่อยู่ ต้องเอาเบ็ดปลาใหญ่มาตีทิ้งไว้ด้วย
ไส้เดือนเกี่ยวไงครับ
เกี่ยวไปเรื่อย
สาธิตดู นี่ครับไส้เดือนเกี่ยวอย่างนี้นะ
เกี่ยวไปเรื่อยครับ
เกี่ยวจนกว่ามันจะอยู่กับเบ็ดอะ ต้องลงคาถาไหมครับเฮีย
อ๋อถ้ามีก็ดี โอ้ หัวเป่าคาถามหาไร
อารมณ์ดีครับวันนี้ เป้าหมายสำเร็จนะครับนะ นะ แค่นี้นะปั้นแค่นี้เองเบ็ดสั้นๆนะ ตกไงก็กินทีเนี้ยล้ำเปล่าๆเฮียเขาบอกก็กิน หย่อนมันแค่นี้เลยเนี่ย จริงๆเนี่ยหย่อนให้ดูเลยผมหย่อนให้ดูเลย เฮียก็ถือคันรอเลยรอวัดเลย เนี่ย กินแล้ว ออกไปบู๊ไม่ไหวร้อนจัด นี่จะเลยนะ
เอา
ตกไงก็กินครับนะ เก็บแป๊บนึง ตกไงก็กิน
ไม่เบิกเก็บไว้งั้นนะ
ถ้าซื้อ BG 10มาได้ใช้เลยนะ ถ้าซื้อ BG 10มาได้ใช้เลยนะผมบอกก่อนนะ ใกล้ๆแล้วนะแค่นี้แหละพอตัวเท่ากันปลา ถ้าซื้อ BG 10มานี่ได้ใช้เลยนะ
อ้าว ดูมาทำ
ดู ลงเป็นกินอ่ะอันเดียวพอ ปลาเป็นกอง
เอา
ฮะ
แห้วไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้สัตว์เทียน
แค่นี้นะ ตกไงก็กิน
แล้วตกไงไม่กิน เป็นไปได้ยาก
ไม่ได้ตกไง
เป็นไปได้ยากตกไม่กิน
ใช่
เฮ้ยโห เฮ้ยพันตรงนู้นอีกแล้ว วิ่งตามเป็นฝูงเลยไหม
ทุกช็อตอะ เอาจริงขึ้นมานะเนี่ย
นะ
ทุกช็อต เอ้ย ปลาอะไรอ่ะ
กิ๊กครับกิ๊กครับ
โอ้โห นะ ย้ายจากแพมุงจาก เดี๋ยวเรามาดูปลารวมของแพมุงจากก่อนวันนี้มันจะได้เท่าไหร่
นะลูกปลาทำไมอ่ะ
ลูกปลาปล่อยครับนะ
ฮะ
ปล่อยเลยเอาไว้ทำไมอ่ะสงสารมันเดี๋ยวไปเอากุ้ง เดี๋ยวเราย้ายจากแพมุงจากเฮียนั่งตกอยู่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ดูดินะเดี๋ยวไหนแก เฮียนั่งตกอยู่แป๊บเดียวคนเดียว จะเต็มกระชังเลย กระชังแตก เฮียนั่งตกอยู่คนเดียวแล้วนะ แป๊บเดียว
เดี๋ยวค่อย
เฮียครับ มีเรื่องให้ช่ ด้วยครับ
ทำไง
แกะปากครับ
ไม่เงื่อนเลย
ไอ้ขอดไว้เฉยๆเฮีย นั่นแหละ เขาเรียกเงื่อนผูกตุง ไม่ได้มัดอะไรเลย
แต่ก็เอาออกไม่ได้ใช่ไหม
ได้สิร้อยนั่นแหละนั่นแหละร้อยไปทีนึงนั่นแหละ นั่น ถือดีเป็นม้าใหญ่ ม้าเล็ก
ช่วยผมก่อน
หนึ่งสอง ลงหนึ่งสอง เอาข้ามมาก่อน
เฮ้ยไม้ยังแข็งแรงอยู่เลย โหนะ โอ้โหนินไอ้ม้านินใหญ่เว้ย โอ้
น่าดู ปลาอย่างเยอะเลยยังไม่รวมปลาข้างในนะ
ยังไม่รวมปลาแช่
เฮียเอาไปเท
เทไหน
เทเลยเดี๋ยวให้มันเอาถังมาเท
ยังไง
ปลาแพมุงจากนะวันเดียว ให้ดู เดี๋ยวเรามาย้ายแพครับนะ คลิปแพมุงจากแค่นี้เดี๋ยวไปต่อแพสายชนต่อครับนะ เดี๋ยวเราย้ายแพครับ ย้ายแพก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่แพสายชนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันในคลิปอีกคลิปนึงมันจะเป็นคลิปต่อกันนะครับ